ลาก่อน
เฮ้ยพี่ว่ารีบหนีเถอะวะ อ๋อพี่ว่าพี่ปอพี่ว่ารีบไปเถอะรีบไปเถอะตรงนี้
แต่เขา จะสงสัยไหม
คือยังไงเราจะรอเขามารับรถพยาบาลมารับปอไปกับรถพยาบาลแล้วไปสองคนนี้นอนสบายดีตรงนี้ คือหรือว่าเรา
ไม่คือให้ผมป่วยไหมพี่ให้ผมป่วย
แล้วทำไมแบบเราแบบว่าปอไม่ไหวแล้ว
แต่เขาจะสงสัยว่าเจ้าหน้าที่หายไปไหน
แรงมากหายใจไม่ออก
คือเราถ้าตอนนี้มีคนรู้เรื่องแค่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้ไง
ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเราหนีไป แต่เขาก็ต้องตามจับอยู่ดีพี่
กูหลับครับหลับลงมาซ้ำครับ
พอแล้ว สงสาร สงสารเบียวอ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยว
ข้าวกูบิว
ถ้ากูบิว อี
ตอนแรกจะฆ่าญี่ปุ่นแล้วหรอก
เบอร์ใจโหดมาก
ไม่ตายนี่แล้วก็อะไรเบาๆฟาดแบบ นี่ฉันต้องตาย ตายก็ได้แล้วก็แบบเบาไว้ตรงนั้น
ลากไปบุญไฟ
ไม่พอ เริ่มมีอะไรทับหน้าแล้วหายใจไม่ออก
โอเคอ่ะ อันดับแรกถ้าเกิดมีเพื่อนตายในนี้จริงๆเราทำอย่างนั้นจริงๆบ้าง
คงจะแบบเรียกคนมาช่วยนะ
แต่เราอยู่อย่างนั้นเราจะทำยังไง
แต่ถ้าแบบกลัวความผิดก็อาจจะแบบ
ใช่ถ้ากลัวความผิด
แล้วคือแบบ
แล้วเราควรจะกลัวความผิดทำไม
ก็คือมันมาป่าแค่สามคนเนี่ยค่ะ
ใช่มาได้ยังไง
เออสี่คนค่ะแล้วถ้าสมมติว่าคือเรากลับไปถูกไหมคะแล้วคือเขาเรามากันเป็นเพื่อนถูกไหมคะถ้าสมมติเราเอากลับไปอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาก็ต้องโทษเราอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเป็นเพราะเราทำให้ลูกเขาตาย
แต่เราจะไม่พิสูจน์เราจะไม่ชันสูตรเหรอเราไม่มีการ
เออแล้วเราก็ไม่มีหลักฐานอยู่ๆแม่งก็ตาย
บีบคอเพื่อนหรือเราก็ไม่ได้ทำอะไรเขาเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราบริสุทธิ์ไม่ใช่หรือ
เออจะฆ่าคนมัว
โอเค
ไม่ฆ่า
อันนี้คือประเด็นแรก
ต้องฆ่าคนเดียว
อันนี้คือประเด็นแรกอ่ะว่ากันที่ประเด็นที่สองถ้าสมมุติว่าคุณกลัวความผิดจริงๆตามภาษาเด็กแบบ ที่ไม่รู้อ่ะมันมีการพิสูจน์หลักฐานอะไรกันอ่ะสมมุติว่าด้วยการกลัวความผิดจริงๆเนี่ย คนที่ดูพยายามและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่สุดคือปอ
อืม
นะทุกอย่างพลิกแพลงแล้วพอนัตตี้เล่นไม่จริงปอก็หันไปดุซึ่งดีมาก
เออ ให้อยู่ในเรื่อง
ซึ่งดีมากให้อยู่ในเรื่องแล้วนัตตี้เองก็ต้องสมาธิกลับเข้ามาคือแล้วพอนัตตี้โดนดุจริงๆนัตตี้ก็
กลับมา
กลับมาได้ไม่100%นัตตี้ก็ยังมีอุ้ยอะไรเนี่ย เอาจริงเหรอ
เอาจริงเหรอเนี่ย
จริงจังอะไรเนี่ย
ที่บอกแล้วว่าคือ make sense based on
คือถ้านัตตี้ตื่นขึ้นมาแบบนอนตื่นขึ้นมาในห้องนอนข้างบนเนี้ยแล้วพบว่าปั๊มนอนแน่นิ่งอยู่อย่างเงี้ย
ความ
ครูมั่นใจว่านัตตี้ต้องไม่มี reaction อย่างนั้นแน่ๆนะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราไปยืนงงๆแล้ว enjoy แล้วเราไม่เชื่อกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเราก็คิดอะไรไม่ออกหรอกนอกจากพยายามทำเป็นตลกสนุกไปแล้วก็ ไปถ่วงเพื่อนนะถ้าไม่งั้นน่ะ เข้าใจไหมถ้าเกิดเพื่อนเขาดึงเรากลับแล้วเราต้องถูกเขาดึงไปไม่ใช่เขาดึงกลับเอ้ยอย่ามาดึงฉันอย่ามาจริงจังฉันจะเล่นของฉันอยู่คนเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะ เข้าใจป่ะ
แล้วนัตตี้มี moment ที่แบบหันมาพูดกับคนดูอ่ะ ซึ่ง3-4 moment ที่โอ๊ยตายแล้วญี่ปุ่นมา หัน front ออกมาไม่ได้อยู่ในเรื่องเลยนะเหมือนคุยกับคนดูที่อยู่ตรงเนี้ยซึ่งแบบ ไม่ได้มีกล้องตัวที่4ที่5ที่6รับอยู่แล้วก็ ในความเป็นจริงนัตตี้คงไม่แบบเล่นๆอยู่แล้วแหม เอาจริงนะเนี่ยอะไรเงี้ยหันมาพูดกับคนดูทำไมอะไรเงี้ย
น้ำแข็ง on off เดี๋ยวจริงเดี๋ยวหลอกเดี๋ยวจริงเดี๋ยวหลอกคือครั้นจะจริงเกินไปก็กลัวจะเนิร์ด ครั้นจะไม่จริงก็เดี๋ยวจะโดนด่าก็เดี๋ยวจริงมั่งไม่จริงมั่งสลับกันไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็พออย่างตอนเพื่อนฆ่าเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ย คือตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องตลกตลกหนึ่งเรื่องแต่ถ้าเกิดสมมติมันเกิดขึ้นจริงๆมีเพื่อนฆ่าเจ้าหน้าที่แบบ ทำไม อันนี้แหละฆ่าของแท้ ไอ้คนนี้เราไม่ได้ฆ่าเรายังประมาณนึงแต่อันนี้แหละจบแล้ว แต่ไอ้คนนั้นมันอาจจะแต่ทำไมเราถึงเชื่อปอว่าปอทำอย่างนั้นได้เพราะว่าณโมเมนต์นั้นปอต้องการหนีให้ได้แล้วมันพาไปจนทำให้เราเชื่อว่าตัวละครนี้ทำได้จริงๆคือบางทีคนเราทำไปด้วยไม่มีสติหรืออะไรก็ตามแต่อันดับแรกอะคือคุณต้องการที่จะทำให้มันจริงก่อนแล้วพอจริงปุ๊บอะไรคนดูก็เชื่อ อวตารเนี้ยทำไมคนดูเคยดูอวตารตอนก่อนเข้ามาดูไหม อวตารทำไมคนดูถึงเชื่อเพราะเขาทำแล้วใส่รายละเอียดแล้วทำเหมือนจริงจนทำเราจนทำให้คนดู เชื่อว่ามันมีอย่างนั้นจริงๆนะไม่ได้หมายถึงว่าเชื่อว่าในโลกนี้จะมีอย่างนั้นนะหมายถึงเชื่อกับเรื่องของเขาที่เขาสร้างมาถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้มันก็จะทำให้ ถ้าสมมติอวตารเล่นแบบที่เราเล่นเนี่ยคนดูก็จะดู ไปงั้น แล้วก็ เข้าใจไหม แต่ว่าด้วยการแก้ปัญหาของปอหลายๆอย่าง เลยยังพอดึงให้คนดูสนุกไปกับเรื่องได้นะคะ
แต่ก็มีไหวพริบที่ดีในการแก้ปัญหาในแต่ละเรื่องในแต่ละสิทธิ์ที่โดนโยนเข้าไปอย่างแบบนักท่องเที่ยวมาเจ้าหน้าที่มาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เจ้าหน้าที่มาก็มานอนบน
ซึ่งเป็นวิธีที่ดีนะที่ดุนักท่องเที่ยวอ่ะที่แบบตะคอกใส่เขาอ่ะเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะช่วยแต่โดนด่าขนาดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเราถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวอย่างนั้นจริงเราก็โทรแจ้งแบบนั้นจริงว่าต้องมี something wrong เกิดขึ้นแน่ๆแต่เราไม่เชื่อนัตตี้พอนัตตี้เข้ามาพอนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็อ้าวนะคะพิรุธชัดเจน
เออพาฉันไปนั่งนั้น
อะไรอ่ะ
พิรุธชัดเจน
กูจะเอาไง
นะ
ไม่เราชอบมากที่ปอแบบลงไปนอนข้างต้นอ่ะอันนี้ฉลาดมากฉลาดมากฉลาดมาก
โอ้โหอันนี้ ฉลาดมากอันนี้ฉลาดมาก เออเนียน
พี่น้ำแข็งจะมีบางช่วงที่แบบปล่อยให้สองให้อันเนี้ยจะดูไม่จริงไม่จริงอันนี้ก็พยายามแก้ปัญหาไปแต่น้ำแข็งจะ เดินวนดูอยู่รอบๆคือไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปแบบแก้ไขสถานการณ์หรือ support จริงๆมันสามารถ ถ้าไม่คิดซิปมาแก้ ก็สามารถ support ปอได้อะไรเงี้ยแต่น้ำแข็งเดินได้แค่เดินวนดูแล้วก็แบบเป็นผู้คอยตามของ situation ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วก็ตอนต้นหนึ่งอย่างที่ เกือบจะชมน้ำแข็งได้เต็มปากคืออย่างตอนที่ต้นนอนอยู่แล้วไม่ปลุกไม่ตื่นอ่ะ ถ้าเป็นชีวิตจริงเราก็ไม่มานั่งปลุกพร้อมกัน3คนหรอกเราก็คงมีใครสักคนหนึ่งปลุกคนหนึ่งก็ไปแปรงฟันน้ำแข็งพยายามจะฉีกออกไปแล้วแต่ก็ไปได้ไม่หมดคือเหมือนคือไป เราก็ไม่รู้ไปทำอะไร แล้วก็ไปวนอยู่คือถ้าเกิดสมมุติ ตื่นมาล้างหน้าดิคุณก็เดินไปล้างหน้าเพื่อนก็เรียกไป นัตตี้ก็ไปทำอย่างอื่นเพราะมีคนเรียกแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการเรียกเพื่อนอ่ะ มันเรื่องใหญ่เพราะว่าเพื่อนเรียกแล้วไม่ตื่นต่างหากฉะนั้นเรารู้ก่อนไงเรารู้ก่อนว่าเพื่อนจะตายเราก็เลยทำให้เป็นเรื่องใหญ่มามุงซะตั้งแต่ต้นซึ่งในความเป็นจริงเราไม่รู้ ถูกปะ อ่ะโอเคคู่ต่อไป เป็น
เข้าห้องน้ำมาเกรฟบอสออกมาลูกมา
ไป
สบายดี
สบายดี
แต่น้ำแข็งตื่นดีนะ
ตื่นดิแห้งเหมือนมากไม่น่าเชื่อจะ
ตื่นเหมือนจริงค่ะ
ชินใช่ไหมกับการกินนมแล้วตื่นเนี่ยมาแบบนี้
อ่ะ จะก็หาตัวเองเหมือนกัน ไม่รู้ตัวจะโดนอย่างนั้นอะไม่คิดว่าก่อนจะโดนอย่างนั้นเซ็ง
ขำทีเดียวสองคนนี้ อยากเข้าห้องน้ำมากแล้วห้องน้ำเนี่ยมีอยู่ห้องเดียว นะคะห้องน้ำมีอยู่ห้องเดียวคุณต้องเข้าห้องน้ำให้ได้ โอเค
เดี๋ยวนะขอเซตประตูห้องน้ำก่อนว่าจะเป็นขีดไหนที่
โอเค
มีเหตุผลต่างกันในการอยากเข้าห้องน้ำแน่นอนแต่ว่าใช้เหตุผลในการบอกว่าฉันนี่แหละจะเข้าห้องน้ำได้ห้องน้ำคือห้ามเตะนะ ข้ามเส้นนี้มาคือเนี่ย
ครับผม
ได้เข้าละ ไปวิ่งมา
วิ่งมาคนละมุม
มาคนละมุมนี่
คนละมุม
วิ่งมาคนละมุม
อ่ะคนนี้เขาเพิ่งออกนะทันทีที่ครูออกก็คือ action ได้เลย
แป๊บนึงนะ
คือรู้จักกันใช่ไหมครับ
สองคนนี้ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกัน
ผมไม่รู้จัก
อยากจะเป็น character ไหนเป็นใครก็ได้
เรียกคือ เป็นผู้คนละเพศแต่ห้องน้ำเดียวกัน
ใช่เหลือห้องน้ำเดียว
ห้องน้ำรวมอ่ะ
มันเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำรวม
อ๋อห้องน้ำรวม
รวม ห้องน้ำรวมนะคะพร้อม ไป action
ขอเข้าก่อน
อะไรผมมาก่อน
ขอเข้าก่อน ขอเข้าก่อนปวดมาก
ผมมาก่อนคนอะไรเนี่ย
ขอเข้าก่อน
ผมถึงก่อนอะไรเนี่ย
ขอเข้าก่อน
เฮ้ยคุณอะไรเนี่ยผมถึงก่อน
โอ้ย ไปเลย
อะไรเนี่ยผมถึงก่อน
ขอ
เป็นไรผมหนักกว่าคนแล้วเนี่ย
คัด
cut
เอาใหม่
นี่
ไม่ make sense at all บอสไม่ได้ปวด เก็บมา <laughs> ขำเขิน
ผมถึงก่อน
และชีวิตจริง
แล้วคนไม่รู้จักกันมาถึงอย่างนี้เลยเหรอแกไม่รู้จักเลยนะ
ดึง เธอ
เป็นฉันต่อยแล้วนะ
เออ ไม่รู้จักมาจับตัวได้ไงอ่ะ
ตบหน้าฉันทำอะไรสักอย่างละ
ผมก็ความจริงว่ากลับมาปิดประตูก็จบเลย
แล้วบอยคิดว่าเรื่องมันจะน่าสนใจไหมล่ะ
นั่นสิก็กลัวไม่สนใจ
แล้วจะโยนโจทย์ให้ improvise ทำไมล่ะ
ไปใหม่ สมมติว่าคนนั้นออกจากห้องน้ำแล้ว action
อ่ะ เดี๋ยวก่อน
เอา ไม่
คิดก่อนว่าเก็บเลิกขำหัวเราะอะไร
แป๊บนึงครับ
something แล้วหลุดลอยเลื่อนลอยสักทีมันทำลายการแสดงของ